สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่บอสนะครับในเกมม่อนคนงานนะครับ มันจะเป็นเกมยังไงไปดูกัน เฮ้ ฉันดีใจที่เห็นทุกคนโตขึ้น เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของธุรกิจนะครับ พี่รู้สึกว่าเกมนี้มันจะเป็นแนวโปเกมอนนะครับ แล้วก็ยังไงอะให้เราจับคนงานมาทำงาน อะไรอย่างนี้นะพี่พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เห็นมันมันน่าสนุกดี ตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอขออนุญาตไม่อ่านนะครับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ พี่ต้องเลือกผู้ชายแน่นอนอยู่แล้วนะครับ พี่เป็นคนหนึ่งที่เวลาเล่นเกมพี่จะเล่นตัวผู้หญิงไม่ได้นะครับ คือพี่พี่ไม่ชอบเล่นตัวผู้หญิงนะครับ พี่เป็นผู้ชายพี่ก็ขอเล่นผู้ชายดีกว่า ชื่อบริษัทชื่ออะไรดีนะครับ A B C D นะครับ ชื่อบริษัท เป็นชื่อที่แลดูเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ เฮ้ย มอนเริ่มต้นเหรอ ว้าว โปเกมอนสายหรูเป็นประเภทโกนะครับ เงินเดือนที่ต้องการนะครับ แข็งกระด้างมากคืออะไรวะ ล่วงเวลาลบสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามหมื่นถึงสามหมื่นหกนะครับ ขอพี่ขอพี่ดูตัวก่อนนะครับ อันนี้เป็นโกเหมือนกันนะครับ ชื่อวิวนะครับ เงินเดือนที่ต้องการ สามหมื่นถึงสามหมื่นหกอีกนะ แม่งเรียกเงินเดือนกันแพงมากเลยนะครับ เงินเดือนวันสุดสัปดาห์บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนงานแสนขยันด้วย จิงโจ้นะครับ <laughs> เงินเดือนเงินเดือนที่ต้องการเท่ากันนะครับ แต่ว่ามีงีบหลับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยว่ะ อืม พี่ พี่เอาคนนี้ดีกว่านะครับ แลดูขยันดีนะครับนะ อ่ะไป โอเค พร้อมแล้ว ฉันพร้อมที่จะเปิดบริษัทได้แล้วนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ว้าว เหมือนโปเกมอนเลยนะครับ ถ้าน้องๆเคยเล่นโปเกมอนภาคเกมบอยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ สวัสดีบลักกักเชียว แต่ฉันเชื่อว่าเป็นมาสเตอร์แห่งม่อนคนงานได้เลยครับ คุณดูเหมือนผู้บริหารใจร้ายหรือเปล่าไม่นะครับ โอ้โอ้โอ้รีบกดไปหน่อย คอลเลกชันดูข้อมูลคนงานทั้งหมดได้ที่นี่ ข้อมูลบริษัทนะครับ อันนี้เป็นช่วงสอนเล่นนะ เดี๋ยวพี่ตัดไปให้แล้วกันนะ ได้เวลาจับม่อนคนงานแล้ว แต่ที่ปุ่มผจญภัยด้านล่างนะครับ ว้าว สิ่งเดียวที่คุณต้องมีคือสุขภาพนะครับ สุขภาพที่ดีทำให้เราสามารถจับม่อนคนงานได้นะ ไปครับ เมืองโกสโกสปูน พี่นี่อ่านภาษาไทยก็ไม่ค่อยออกนะครับ การผจญภัยนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ม่อนคนงานผู้ป่าเถื่อนปรากฏตัว โอ้โห อะไรอะเปรมวดีม่อนล่าปริญญาด้วยเป็นไง ม่อนคนงานผู้ป่าเถื่อน ดูเงินเดือนที่ต้องการที่สูงจนน่ารังเกียจนั่นสิ เงินเดือนที่ต้องการนะครับ สามหมื่นห้าพัน สูงจนน่ารังเกียจเลยเหรอ จริงๆก็สูงไปนะครับสำหรับ เด็กที่ยังไม่จบปริญญานะครับ เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน อาจจะเป็นอะไรที่มากไปสำหรับการทำงานบริษัทนะครับ เฮ้ย ชี้นิ้วสั่งปุ้ง ลดเข้าไป สองพันสี่ร้อย นะครับ โอ้โห รู้สึกว่ายิงทั้งวันก็ไม่ตายนะครับ ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็นะ ยิ่งความเย่อหยิ่งสูงมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งรับข้อเสนอยากขึ้นเท่านั้นนะครับ ลดความเย่อหยิ่งกันหน่อย นี่ครับ แหกปากใส่เลย หยุดเย่อหยิ่งเดี๋ยวนี้ โอ้โห ลดไปแล้วนะครับ พระเจ้าช่วย ทำอะไรอีก ออกเสนองานเลย อันนี้เป็นเหมือนปลาโปเกบอลนะครับ เอาไป คิดจะทำงานกับฉันไหม เออ เยี่ยมไปเลยนะครับ เฮ้ย เงินเดือนที่ต้องการนี่คืออะไรวะ ยิ่งถ้าเราโจมตีลดเงินเดือนได้เราจ่ายเงินเดือนถูกเงี้ยเหรอ อืม เดี๋ยวพี่จะโจมตีให้มันสักเหลือสักหนึ่งพันเดียวนะ ใครมันจะทำงานให้พี่วะเดือนละพันเนี่ย ชิบหายแล้ว ก็ลองดูนะครับ อ๋อ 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 เขาจะทำงานให้นะครับ พวกเขากำลังงานที่นี่และกำลังทำเงินให้กับคุณอย่างง่ายใช่ไหม ใช่ครับ อันนี้อะไรอ่ะ ให้เลเวลเหรอ นี่คือค่าประสบการณ์ที่ม่อนคนงาน ทำให้นะครับ เลเวลกำลังขึ้นแล้วด้วยนะ ว้าว คุณอัปเกรด skill ที่มี ในการ อ่า มาจับผิดกันเถอะ ต้องจับผิดคนงานด้วยเหรอ เฮ้ย อ๋อ ให้ค่าประสบการณ์เป็นสองเท่านะครับ ถ้าจับผิด แต่ว่ามันน่าจะแบบมีการเหนื่อยอะไรสิ จอมเกียรติค้านกำลังหลับไหล เอ้ย ให้มันพักบ้างก็ได้ เออ อ่ะ ปลุกก่อน อย่านะครับ อย่ามาหลับในเวลางานนะครับ อาจจะโดนไล่ออกได้นะ น้องๆจำไว้ให้ดีนะครับ ไม่เหมือนกับการหลับในเวลาเรียนนะครับ คุณครูไม่ว่าอะไรนะ <laughs> เออ พี่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ดี ไม่การฝึกม่อนคนงานในออฟฟิศ เพื่อนำพวกเขาไปสู่ความสามารถที่แท้จริง โอ้โหยะแค่ ให้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า อ้าว นี่คือข้อมูลม่อนคนงานตรวจสอบได้ คืออะไรอ่ะ แต่ละตัวมีความกระตือรือร้นเป็นของตัวเองนะครับ กระตือรือร้นคืออะไรเนี่ยเหรอ งานในวันหยุดสุดสัปดาห์ อ่ะฝึกไปเลย ฟื้ฟ้าฟื้ฟ้า มันคือการด่านะครับ การฝึกคือการด่า <laughs> เป็นเหมือนการสอนเขามากกว่านะครับ เออ บวกหนึ่งวิวเรียบร้อยแล้ว อ้าว บวกหนึ่งเฉย ว้าว การ์ดของแม่ อันนี้เป็นเหมือนบัตรเครดิตนะครับ ก็คือใช้วงเงินของแม่ เออ ถูกแล้วแหละ <laughs> เออ นี่ให้เลขาเอาเงินเดือนของแม่มาให้ได้ยังไงเนี่ย หาม่อนคนงานที่เงินเดือนต่ำกว่าได้เลยครับ ปล่อยให้ผมเล่นอย่างอิสระสักที เดี๋ยวผมจะกดเงินเดือนสักสองพันอ่ะ เอาให้แบบว่าแค่กินข้าวก็หมดตูดแล้วอย่างเงี้ย การ์ดของแม่กดแล้วได้อะไรอ่ะ ดูโฆษณา เออเฮ้ย ข้ามไปก่อน เฮ้ยดูคอลเลกชันสิ ว้าว มียิ้มด้วยนะจ๊ะ เบบี เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ว้าว เฮ้ย มีเปลี่ยนร่างด้วยว่ะ เฮ้ย แม่ง เกมดีอ่ะ จริงๆ ดูดิ เนี่ยพี่รู้เลยเนี่ย เปลี่ยนร่างเนี่ย อันนี้บ้านใหญ่ขึ้นถูก อันนี้มันใช่บ้านปะวะ หรือตัวอะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ย พี่ชอบแล้ว ขออนุญาตดูโฆษณาก่อนละกัน อ่า ได้รับทอง หกร้อยสิบห้า บาทนะครับ สำหรับการดูโฆษณานะครับ พี่ยังงงๆกับวิธีการเล่นอยู่นะครับ คุณต้องการดูของขวัญไหมดูนะครับ ได้อะไรอะ สร้อยข้อมือชายด้วยนะครับ เหมาะกับตัวพี่พอดีเลย เฮ้ยพี่ไปหาหามอนดีกว่า ไป ป๊อปปั๊บปุ๊บปั๊บ เจอคนงานผู้ป่าเถื่อนอีกแล้วนะครับ เฮ้ย ปิกาจู ชาลีมอนดิจิตอลด้วยนะครับ เงินเดือนที่ร้องขอ สามหมื่นห้าพัน เลยนะ แพงมากนะครับ อืม ตรวจสอบประวัติก่อนที่มันเป็นยังไง เงินเดือนจะลดลงนะครับ แต่ความภาคภูมิใจก็ยังนะครับ เออ ชี้ เงินเดือนลดไป สามพันห้าร้อย นะครับ ขออีกสักทีดิ เออ โดนเข้าไป ไอ้หนุ่มเป็นยังไง อ๋อ มันมีเหมือนพี่ใช้ได้สามเทิร์นเหรอ แล้วถ้าพี่ใช้อีกทีหนึ่งพี่จะไอ้นี่ได้ไหม จับได้ไหม เสนองานให้ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า อ๋อ พี่รู้แล้วนี่ไง โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือความภาคภูมิใจถ้ามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสจับจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกพี่ไม่ได้ดูนะครับ มาบเขาให้นะครับ ติดอยู่แล้วระดับนี้ เห็นปะล่ะ พี่บอกแล้วนะครับ เงินเดือน สองหมื่นแปดพัน นะครับ เป็นเหมือนเลือดมากกว่าวะ เออ ไป เข้าไปที่บริษัทนะครับ โอ้ โฆษณาที่รัก อย่างดีนะ ห้านาที เอ้ย ห้าวิ ฮุบวะ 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 เริ่มต้นทำงาน คืออะไรพี่สามารถคลิกให้มันเริ่มทำงานได้เหรอ เฮ้ยจึ๊กกึกกึกเฮ้ยจึ๊กกึกกึกอ่า ตัวนี้ให้เงิน เอ้ย เอ้ย ตัวนี้ให้เงินเยอะนะครับ ฝึกแม่งเลย หัวใจพี่มีปะวะ หัวใจมัน มันนับจากยังไงวะ โอกาสติดน้อยมากนะครับ ว้าว เสร็จด้วยเป็นไงอ่ะ เออ ความจงรักภักดี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เองว่ะ อ๋อ นี่ไงมีเงินเดือนรายปีด้วยนะครับ มีรายได้เท่านี้ เดี๋ยวนะ พี่จะมีตังค์จ่ายมันกันป่าวะเนี่ย โอ้โห ม่อนจำนอง เงินเดือนแพงที่สุดเลยนะเราเนี่ย ตอนนี้พี่เลเวลสองเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่คนงานทำงานกันอย่างดิบอย่างดี พี่ขอฝึกต่อเลยนะ โอกาสสำเร็จมีเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เอาไป ผึบพับ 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 ผึบ ม่อนปิกาจู สวยงามครับ บวกสองเรียบร้อย เออ เงินเดือนดีนะครับ แล้วก็รายได้ดีด้วยนะครับ ที่เขาทำให้กับพี่ อ่า สั่งซื้อโต๊ะทำงานใหม่แล้วนะครับ ก็แปลว่าพี่สามารถไปจับมอนได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ไปกันครับ ฮึบพับ ฮึบพับ ฮึบ ว้าว บุงกี้มอนจิงโจ้นะครับ โอ้ ค่าความเย่อหยิ่งสูงนะ พี่บอกเลยโอกาสจับมันค่อนข้างมีน้อยนะครับ ตรวจสอบประวัติแม่งก่อน อืม ตรวจสอบประวัติคือการลดเลื่อนนะครับ แล้วเรา เราจะรู้ได้ไงว่ามันอยาก อยากให้มันแรงกว่านี้อ่ะ แล้วพี่ลด ลดเงินเดือนไปแล้วมันได้อะไรวะ นะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ลด ลดน้อยมาก ถ้าพี่โจมตีมันอีกสักทีหนึ่งอะ อ๋อ ไม่ได้นะครับ คือเราเลือก เราเลือกได้แค่อย่างละครั้งแหละ ไม่งั้นเราจะจับไม่ได้นะครับ โอกาส ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้อยู่ ปกติพี่เป็น <laughs> บุงกี้จากไปด้วยความหงุดหงิดนะครับ มาครับ ไปจับกันต่อ หุย พบพ่อของฉัน อ่า นี่ นี่คือเพื่อนที่ดีของฉัน อันนี้ อันนี้พ่อเราใช่ไหมเนี่ย ตาลุงคนเนี้ย แต่คุณจะบอกม่อนของคุณได้ไหม เธอชอบทำให้ทุกอย่างยุ่งยากมากขึ้น พ่อของฉันนี่คือใครวะ ท่านประธานจะต้องจกใจแล้วก็ยอมมอบเงินทั้งหมดให้กับเธอ ว้าว ก็คือการแบล็กเมย์พ่อของตัวเองนั่นเองนะครับ <laughs> แหมเกมเข้าใจคิดว่ะนะครับ ก็คือเหมือนกับ เหมือนกับคุณพ่อนะ มีเมียน้อยนะครับ เออ กำลังคั่วสาวอยู่นะ แล้วก็คือเราก็ไปเจอแล้วเราก็ไถตังพ่อมานะครับ และดูเป็นเด็กดีมากเลยนะครับเกม เออ ส่อแววจริงๆเลยว่ะ อันนี้พี่ปลดล็อกฟิตเนสคลับนะครับ แต่เราจะไปจับผู้ชายที่ฟิตเนส เอ้ย ไม่ใช่นะ อันนี้คืออะไรกันเนี่ยนะครับ อัปเกรดค่าสุขภาพ อัปเกรดค่าพลังงานนะครับ เดี๋ยวพี่ลองสักห้าร้อยดิ มาบเขาให้นะครับ อ๋อ ก็คือเพิ่ม เพิ่มแม็ก เพิ่มแม็กหัวใจนะครับ พี่เอาสักห้าสิบแหละ มันก็ได้กำลังกำลังสวยนะครับ ฮึบพับ ฮึบฮึบฮึบพับ ว้าว นันทิตา ม่อนนักเรียนนอก โอ้โห เจอนักเรียนนอกว่ะ สุดยอดไปเลยอ่ะ ไม่ได้เลย คือต้อง ต้องลดความเย่อหยิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ ระดับนักเรียนนอกแล้ว เงินเดือน สามหมื่นสี่พัน ก็น่าจะยอม ยอมจ่ายได้ เพราะว่าเขาน่าจะมีความสามารถพอตัวนะครับ อันนี้พูดกันเรื่องแบบจริงจังเลยนะ จริงจัง โอกาสจับเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ทำไมโอกาสจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ติดดีครับ เพราะเงินเดือนสูงเหรอ อ๋อ เพราะเรทเงินเดือนได้ตามที่เขาต้องการ จับยังไงมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ ไหนดูซิ ทำงานเป็นยังไงบ้างเนี่ย นันทิตา เงินเดือนที่ทำให้ฉัน โอ้โห น้อยมาก ความจงรักภักดี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกต่างหาก พร้อมที่จะลาออกได้ตลอดเวลา นะครับ โต๊ะทำงานใหม่ สี่ wallet นะครับ พี่เรียกว่าอะไรดีวะ สี่ วอลแหละ เออ เอาภาษาชาวบ้านนะครับ เฮ้ย ไม่มาทำงานกันสักทีวะ เฮ้ย <laughs> เออ รอเงินอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่อัปเกรดเจ้าหมอนี่เลย ความจงรักภักดีเยอะที่สุดนะครับ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ มา ติด ก็คือเหมือนเราแทบไม่เสียอะไรแหละ แค่เรา แค่เราเสียหัวใจรอเวลานะครับ ติดอยู่แล้ว คือพี่เป็นคนดวงดีนะครับ อย่างที่น้องๆรู้กัน บัตรเครดิตของแม่อีกแล้ว ไปขอตังค์คุณพ่อก็ได้นะครับ เรากำความลับคุณพ่อไว้อยู่ เอ้ย มาดูผลประกอบการรายเดือนนะครับ ก็คือผลประกอบการเดือนมีนาคมนะครับ ได้เงินเดือนมาทั้งหมด หกพันสามร้อย นะครับ บวกโบนัสอีกร้อยกว่า แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์มา สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ คะแนนการทำงานวันหยุดสุดสัปดาห์ได้ สองร้อย นะครับ รวมคะแนนทั้งหมด เก้าพันสองร้อย นะครับ การจัดการเดือนมีนาคมระดับ F นะครับ คือถ้าให้พี่เรียงจริงๆ F นี่คือไม่ผ่านนะครับ ติด F อย่างที่น้องๆเคยได้ยินกันบ้างว่ามันติด F เงินเดือนที่เราต้องจ่ายไปทั้งหมดนะครับ สองพันเก้าร้อย แล้วสรุปเงินเดือนเหลือเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพัน เหรอ คุณต้องการจ่ายค่าจ้างไหม จ่ายดีครับ เออ ถ้าไม่จ่ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เงินหายไปเพียบเลย ฉันลาออกด้วยเหตุผลส่วนตัวพระเจ้าช่วย เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้โห โอ้โห ที่นั่นมีม่อนคนงานจำนวนมากกำลังหางาน คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่า เดือนมีนาคม คุณได้เกรด F ด้านจัดการท่านประธานตรวจดู และส่งข้อความมาหาคุณด้วย ฉันเห็นรายงานประจำเดือนแล้ว อืม เยี่ยม เยี่ยมยอด ขอบคุณมากครับคุณพ่อ ที่คุณพ่อให้ผมเยี่ยมยอดนี่คือ คุณพ่อกลัวผมใช่ไหม <laughs> เออ กูสำเร็จตรงไหนวะเนี่ย บอสคือตัวเก็บเงิน พระเจ้า นะ คือเอาตามตรงนี่ถ้าเป็นผู้จัดการระดับนี้นะครับ ก็คือจะต้องโดนด่าหูชาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าขืนยังไม่ดีขึ้นนะครับ เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลยนะครับ สำหรับผู้จัดการนะครับ จะโดนด่าจนเครียดจนเส้นเลือดในสมองแทบแตกแล้วล่ะ คือถ้าโดนการจัดการระดับนี้แล้วลูกน้องลาออกหมดแผนกนะครับ เออ คือถ้าน้องๆจัดการไม่ทันก็คือเราสามารถมาหยุดเวลาได้นะครับ บอกอะไรตอนจะจบคลิปก็ไม่รู้นะ ก็สำหรับเดือนแรกผ่านไปแล้วนะครับ ผลประกอบการพี่ต้องบอกเลยว่ามันมันเป็นอะไรที่แย่มากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาแนะนำให้ดูว่าเกมมันเป็นยังไง เกมมันจะเป็นแนวบริหารจัดการส่วนตัวพี่ว่ามันก็สนุกดีนะครับ ถ้าใครเคยเล่นแล้วมีวิธีแนะนำอะไรพี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า